ครับ สวัสดีครับ ผมชัญญพัฒน์สำราญใจนะครับ ผู้ซึ่ง เป็นผู้ที่ดูแลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของบริษัท World Class Innovation และผลิตภัณฑ์ที่วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกัน ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเลย นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่เราเรียกว่าคู่หูมหัศจรรย์ เวิลด์แพลนท์ สูตรไอออน เป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพ นะครับ กับคู่หูเขาก็คือ เวิลด์แพลนท์ไคโตซาน คู่นี้ครับ เป็นคู่ที่เกษตรกรในเมืองไทยเราตอนนี้ได้รับความนิยมสูงจริงๆ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเขากัน ครับ ก่อนอื่นก่อนที่ผมจะพูดตรงตรงนี้นะครับ อยากให้ทุกท่านนึกภาพตามผมก่อนว่า วันนี้ถ้า เรามีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งไม่ว่าจะเป็นต้นไหนก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเภทชนิดไหนก็แล้วแต่ พืช ทุกชนิดต้องใช้รากในการดูดซึมอาหาร ทีนี้ปัญหา หรือสภาพของพืชอยู่ที่ อาหารที่อยู่ในดินมีให้เขาเพียงพอหรือเปล่า ถ้าต้นไม้ต้นนี้เขามีสภาพที่ไม่ปกติ ป่วยไม่ว่าจะเครียดจากแดดจากลมจากฝนหรือจากดินที่มีความเป็นกรดผ่านการใช้เคมีมาเยอะมากนะครับ การดูดซึมของรากเขาก็จะน้อยลง สภาพพืชก็จะ ไม่ดีครับ โทรม นะทีนี้ วิธีการแก้ของเกษตรกรส่วนใหญ่ก็คือการใส่ปุ๋ยลงไปในดิน ซึ่งการดูดซึมของเขาไม่เป็นปกติเหมือนตอนสภาพที่แข็งแรง เราจะแก้ไขยังไง เราจะช่วยเขาแบบไหน นะครับ วันนี้เทคโนโลยีแบบนี้ที่ผมกำลังพูด ใช้นาโนเทคโนโลยีในการทำให้มัน เล็กลง เล็กลงถึงขนาดเป็นลักษณะของอิออน นะครับ หรือไอออนนั่นเอง นะซึ่งทำให้สามารถซึมเข้าหาพืชได้ทันที ลดการสูญเสียอย่างมหาศาล วันนี้ เวิลด์แพลนท์ สูตรอิออนของเราตัวนี้เป็นสารเข้มข้นของกลุ่มของสารประกอบคาร์โบไฮเดรตซึ่งอยู่ในรูปของสารคีเลตคือการที่สามารถจับกับสารอาหารที่พืชต้องการได้ทุกชนิด นะครับ ลดการสูญเสีย เป็นอย่างมาก ทำไมผมต้องพูดแบบนี้ พืช ไม่ได้ต้องการธาตุอาหารทุกชนิดในปริมาณที่มากๆเลยแต่ละครั้ง นะพืชเขาต้องการครั้งละเล็กน้อยมาก นะแต่ต้องการให้ครบ แต่การให้ของเราทุกวันนี้ยังต้องพึ่งพาของการให้เคมีอยู่ พืชอาจจะอยู่ในพื้นที่ไหนก็ตาม ธาตุอาหารในแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากัน แต่พืชทุกชนิดต้องการธาตุอาหารเหมือนกันนะครับทำไมเขา ถึงต้องเป็นอย่างนั้น นั่นเป็นธรรมชาติของพืช แต่ถ้าพืช มีการดูดซึมได้น้อยลง วิธีการแก้ของเรา มันต้องเป็นการแก้แบบการให้น้ำเกลือคนนะครับ ถ้าคนป่วยให้น้ำเกลือก็ฟื้น มีธาตุอาหารเข้าเส้นเลือดได้ เมื่อพืชได้ธาตุอาหารครบถ้วน โดยที่เขาไม่ต้องดูดซึมเอง เขาก็จะฟื้นตัวได้เร็วขึ้น ธาตุอาหารได้ครบถ้วน จะทำให้เราสามารถลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยทางดินลงไปได้กว่าครึ่งหนึ่งเลยเวิลด์แพลนท์สูตรไอออนของเราทำไมมันถึงได้ผลดีกับพืชอย่างมาก เพราะอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่ามันเป็นสูตรไอออน มันเป็นประจุไฟฟ้าซึ่งสามารถซึมเข้าหาพืชได้ทันที ไม่ต้องรอพืชดูดซึมครับ ไม่ต้องรอพืชปากใบเปิดครับ ฉีดพ่นไปโดนใบโดนลำต้นปุ๊บซึมเข้าได้เลย ถ้าเราฉีดพ่นไปแล้วเนี่ยครับครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นฝนตกท่านไม่ต้องกลัวเลย มันซึมเข้าเรียบร้อยหมดแล้วครับ ไม่ต้องไปฉีดซ้ำเลยเวิลด์แพลนท์สูตรไอออนช่วยทำให้พืชปรุงอาหารเพิ่มมากขึ้น หรือสังเคราะห์แสงเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะธาตุอาหารเขาเข้าสู่ห้องครัวหรือว่าใบเขาเร็วขึ้นเพราะเราฉีดพ่นเขาทางใบได้เลย แล้วเขาไปกระตุ้นการทำงานให้ใบสังเคราะห์แสงส่งผ่านธาตุอาหาร รากก็จะดูดซึมธาตุอาหารที่อยู่ในดินได้เร็วขึ้น เวลาที่เราใช้นะครับ เราใช้ครั้งละน้อยๆ ฉีดพ่นทุก เจ็ด วัน สิบ วัน สิบห้า วัน ในภาวะปกติ พืชจะใช้รากดูดซึมขึ้นมาที่ใบแล้วค่อยปรุงอาหาร นะครับ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาเยอะมากหลายวันเลย แต่ถ้าวันนี้เรานำธาตุอาหารที่พืชต้องการฉีดพ่นเข้าหาห้องครัวเขาเลย หรือใบเลย พืชก็จะปรุงอาหารหรือสังเคราะห์แสงได้ทันทีเลยดังนั้นการให้ทางใบจะเป็นวิธีทางแก้ที่ทำให้พืช แข็งแรงเร็ว ปรุงอาหารมากขึ้น สร้างผลผลิตที่ดีมากขึ้น ได้อย่างชัดเจน พืชหลาย ๆ ชนิดเมื่อเขาแข็งแรงโรคภัยก็ไม่มาก้ำกายครับ เปรียบเหมือนคนที่แข็งแรงนะครับ อากาศเปลี่ยนเล็กน้อยก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าคนที่อ่อนแออากาศเปลี่ยนเล็กน้อยปุ๊บเป็นหวัดเลย สภาพเดียวกันครับ พืชถ้าได้สารอาหารครบถ้วนเขาก็จะแข็งแรง นะครับ พืชบางชนิดสามารถที่จะส่งกลิ่นออกมาป้องกันแมลงด้วยตัวเองได้ด้วย หลักการสำคัญหรือว่าคุณคุณค่าสำคัญของ เวิลด์แพลนท์ สูตรไอออนของเราคือเขาสามารถที่จะเพิ่มธาตุอาหารให้กับพืชได้อย่างครบถ้วนนะครับ พืชต้องการธาตุอาหารกี่ชนิดนะครับ เวิลด์แพลนท์ สูตรไอออนของเรานะครับ สามารถเพิ่มธาตุอาหารให้กับพืชได้ครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารหลักนะครับ เอ็น พี เค ซึ่งเรารู้จักกันแล้วไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม หรือธาตุอาหารรองแคลเซียม แมกนีเซียม กำมะถัน นะครับ รวมไปถึงจุลธาตุหรือธาตุอาหารเสริมที่มีความสัมพันธ์กับพืชไม่แพ้กัน นะครับ อีก เจ็ด ชนิด ไม่ว่าจะเป็นเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโบรอนโมลิบดีนัมหรือคลอรีน พวกนี้เราครบถ้วนหมด เวิลด์แพลนท์สูตรไอออนของเราสามารถทำให้พืชแข็งแรงได้ทำให้ดินมีสภาพที่ดีขึ้น ร่วนซุยโปร่งมีโครงสร้างที่ดี รากก็สามารถเจริญเติบโตได้อย่างเร็ว เวิลด์แพลนท์ของเรานะครับ ขนาดในการใช้เรามีอยู่แค่สองขนาดเท่านั้นเอง แบบที่หนึ่งก็คือใช้หนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับช้อนที่เราพูดถึงแบบนี้นะครับไม่ใช่ช้อนกินข้าวไม่ใช่ช้อนกาแฟไม่ใช่ช้อนแบบนั้นให้ใช้ช้อนแบบนี้ครับหนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนี้ใช้กับพืชที่ลักษณะก็คือพืชประเภทล้มลุกนะครับพืชใบบางพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับพืชเล็กๆต่างๆเราใช้แค่หนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรในซองนี้นะครับลักษณะผงก็จะเป็นผงดำๆแบบนี้แล้วเวิลด์แพลนท์สูตรอีออนของเราซองนี้ขนาดยี่สิบห้ากรัมสามารถใช้ช้อนตัวนี้ตักได้ถึงหนึ่งร้อยช้อนครับ โอ้โหเป็นไงครับ หนึ่งร้อยช้อน แสดงว่าถ้าเรานำไปใช้กับพืช ประเภทแรกที่ผมบอกก็คือพืชล้มลุกพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับ หนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรซองนี้เขาจะใช้น้ำได้ถึง สองพัน ลิตรครับแล้วสามารถเพิ่มธาตุอาหารได้ครบถ้วนลดการสูญเสียได้เยอะท่านไม่ต้องไปกลัวเลยครับเพราะเราให้อาหารพืชทางใบเราฉีดพ่นให้โดนใบโดนลำต้นซะ ถ้าต้นไหนสูงเราฉีดพ่นไม่ถึงฉีดเข้าลำต้นเขาเลยครับฉีดเข้าส่วนที่เป็นของพืชเขาเลยเขาจะซึมเข้าได้เองท่านฉีดเร็วท่านได้พื้นที่เยอะ ท่านฉีดบางๆเลยครับเป็นควันเลยครับให้ฟุ้งๆเลยครับ ไม่ต้องฉีดพ่นเป็นน้ำครับให้เป็นควันเป็นฟุ้งๆเลยแล้วก็เดินให้เร็วเดินผ่านฟูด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 นะครับท่านจะได้พื้นที่เยอะ ท่านจะได้จำนวนต้นเยอะขึ้น ส่วนขนาดที่สองนะครับนั่นคือเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวครับนั่นคือสองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรใช้กับพืชประเภทพืชยืนต้นพืชใบหนาพืชเศรษฐกิจทั้งหลายแหล่พืชไร่พืชสวนหนึ่งซองนี้ตักได้หนึ่งร้อยช้อนซองนี้ท่านใช้น้ำได้ถึง หนึ่งพัน ลิตรครับแนะนำให้ใช้แค่นี้ครับ ถ้าพืชไหนที่เราไม่มั่นใจว่าอยู่ในประเภทไหนหนึ่งหรือสองที่ผมพูดไป ให้เราใช้แค่หนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรพอ ถ้าประเภทไหนไม่มั่นใจนะครับให้ใช้แค่หนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรพอแล้วใช้ไปนะครับ ใช้ไปเจ็ดวันครั้งสิบวันครั้งสิบห้าวันครั้งได้หมดเลยแต่ถ้าท่านตักแล้วเหลือท่านพับซองเก็บอยู่เป็นผงเนี่ยอยู่ได้เป็นหลายปีครับไม่ต้องกลัวว่าเขาจะหมดอายุง่ายๆนะแต่ถ้าผสมน้ำแล้วใช้ให้หมดหรือถ้าท่านบอกว่าเอาไปฉีดพ่นทางดินได้ไหมราดโคนต้นไว้โอ้โหยิ่งดีใหญ่เลยครับเพราะเขาจะช่วยแปลงสารอาหารช่วยจับของสารอาหารที่อยู่ในดินแล้วทำให้พืชดูดซึมได้ง่ายขึ้นนำไปใช้ได้ง่าย นำไปใช้ได้ทันที นะครับเพิ่มความเป็นประโยชน์ของธาตุอาหารที่ตกค้างอยู่ในดินได้เร็วขึ้นกระตุ้นรากใหม่ให้เจริญเติบโตงอกงามได้ไวขึ้นแล้วดูดซึมธาตุอาหารได้ดีขึ้นเชื่อมอนุภาคของดินให้มีโครงสร้างที่ดีนะครับมีรูพรุนรากก็เจริญเติบโตได้ดีผมอยากให้ท่านดูการละลายตัวของผงเวิลด์แพลนท์สูตรอีออนของเราผมจะตักมานะครับปลายช้อนนิดเดียวเองดูนะครับผมเทลงไปไงครับเห็นไหมครับค่อยๆละลายตัวค่อยๆโรยตัวละลายลงไปเลยนี่ยืนยันลักษณะของการเป็นอนุภาคที่เราเรียกกันอยู่เสมอว่าเป็นสูตรอีออนผ่านเทคโนโลยีนาโนที่มัน มันทำให้เล็กลงมาก ดูนะครับ ผมไม่เขย่าครับ ผมแค่พลิกขวดนะพลิกขวดขึ้นแล้วก็พลิกขวดลงแค่นี้เป็นไงครับ กระจายทั่วแล้วครับ ไม่มีตะกอนไม่มีอะไรให้เห็นเลยว่ามันไวมากมันเร็วมาก แล้วท่านพิสูจน์กินได้ ดมไม่มีกลิ่นอะไรทั้งสิ้นนะครับ และผมขอยืนยันเวิลด์แพลนท์สูตรไอออนของเราเป็นชีวภาพจริงๆ ฉีดพ่นไม่ต้องปิดหน้าปิดตาครับ ดูนะครับ ทานน้ำให้ท่านดูครับ ผมลงพื้นที่มาพิสูจน์ตรงนี้ หกเจ็ด ปีแล้ว ให้กับพืชทุกชนิดที่เราเจอ แล้วการันตีผลและการันตีความพอใจว่าถ้าใช้แล้วไม่ดีจริงอย่างที่ผมพูด พืชไม่แสดงออกอย่างที่พูด เอาซองมาคืน คืนเงินให้เต็มจำนวน นี่รับประกันความพอใจกันครับครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เวิลด์แพลนท์ สูตรไอออนของเรานี่เป็นสูตรที่เรา มีคิดค้นขึ้นมาเอง ไม่ได้เอาสูตรของชาวบ้านมาทำนะครับ เป็นสูตรที่เราปรับปรุงมาตลอด หกเจ็ด ปีที่ผ่านมานะครับ และวัตถุดิบหลักๆของเรานะครับนำเข้าจากอิสราเอล แล้วเอามา mix ในเมืองไทยเรา แล้วเป็นสูตรของเราเอง ซึ่ง มีนักวิชาการมีด็อกเตอร์ที่คิดค้นสูตรนี้ให้ เราไม่ได้พูดมาลอยๆครับ วันนี้ World Class Innovation เราส่ง ตรวจกับห้องแลบกลางที่กรมวิชาการเกษตรแล้ว เรามีใบ test report ยืนยันว่าของเรามี สารอาหารมีอะไรแบบไหนอย่างไรนะครับ อยากให้เกษตรกรได้ ใช้ของดีราคาถูกจริงๆ ทีนี้เรามาดูเรื่อง เวิลด์แพลนท์ ไคโตซานมี สอง แบบ นี่คือแบบผง อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบน้ำนะ ใครสะดวกใช้แบบไหนใช้ได้เลย ไคโตซานของเราเป็นไคโตซานที่อยู่ในรูปแบบของโอลิโกเมอร์ไคโตซาน คือการต่อตัวของเขาจะสั้นแล้วเล็กแล้วพืชสามารถดูดซึมได้ง่ายได้เร็ว เวิลด์แพลนท์ ไคโตซานของเราใช้ ยี่สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เพราะฉะนั้นถ้าเขาจับคู่กันจะลงตัวพอดีเลย ถ้าเป็นพืชเล็กเนี่ยคู่นี้ก็จะได้น้ำ สองพัน ลิตรพอดี แต่ถ้าเป็นพืชใหญ่พืชยืนต้นพืชเศรษฐกิจ คู่นี้ก็จะได้น้ำ หนึ่งพัน ลิตรพอดี เวิลด์แพลนท์สูตรไอออนผสมแล้วใช้ให้หมดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่เวิลด์แพลนท์ไคโตซานของเราผสมน้ำ ทิ้งไว้เลยวางไว้ได้เลยครับ ไปใช้เมื่อไหร่ก็ไปใช้เมื่อนั้น ผสมทิ้งไว้นานยิ่งนานยิ่งดี หน้าที่หลักๆของไคโตซานที่เป็นไคโตซานจริงๆ เขาสามารถช่วยปรับค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำ แล้วก็ดิน ได้ดี จากที่เป็นกรดเยอะก็ปรับให้มาอยู่โซนกลางๆ จากที่เป็นด่างเยอะก็ปรับให้มาอยู่เป็นโซนกลางๆ หน้าที่ที่สองก็คือ เขาจะยับยั้งเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสได้หลายๆชนิดเลย พืชท่านมีอาการที่เป็นเชื้อราขึ้น นะครับ เยอะๆ ท่านลองเอาไคโตซานเราผสมเข้มๆ แล้วเอาใส่ฟอกกี้นะครับ แล้วไปฉีดใส่ตรงที่เป็นเชื้อราเลย แล้วท่านจะเห็นความมหัศจรรย์ ทีนี้หน้าที่ที่สามของไคโตซานที่ดี หรือเวิลด์แพลนท์ไคโตซานของเราคือ ช่วยกระตุ้นให้ รากเก่าของพืช กินอาหารเก่งขึ้นหรือมากขึ้นนั่นเอง โอ้โหเป็นไงครับธาตุอาหารที่ตกค้างอยู่ในดินที่พืชไม่สามารถดูดซึมได้ เวิลด์แพลนท์ไคโตซานจะไปช่วยกระตุ้นให้รากของพืชมีการดูดซึมดีขึ้นอย่างชัดเจนหรือแม้แต่การกระตุ้นหรือการเพิ่มให้พืชสามารถสร้างภูมิต้านทานของโรคได้ดีขึ้นหรือพูดง่ายๆครับพืชแข็งแรงมากขึ้นนะครับคู่นี้ท่านจะนำไปใช้แช่เมล็ดพันธุ์ก็ได้เพื่อทำให้ต้นกล้าที่เกิดขึ้นมาแข็งแรงเร็วเจริญเติบโตได้เร็วแช่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ ชั่วโมงพอแล้ว ถ้าท่านใดที่แช่ข้าวนะแช่เมล็ดพันธุ์ข้าว แต่ถ้าท่านใดที่เอาเมล็ดพันธุ์ข้าวไปแช่ในแม่น้ำ ท่านไม่ต้องเอาคู่นี้ไป โรยใส่แม่น้ำนะครับท่านแช่ตามปกติของท่านแล้ววันไหนที่ท่านจะเอาขึ้นมาผึ่งเนี่ย นะท่านเอายกขึ้นมาแล้วท่านค่อยผสมคู่นี้ ราดลงไป แต่ถ้าใครมีบ่อแช่เราแช่แช่เลยนะครับหนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรท่อนพันมันแช่ครึ่งชั่วโมงครับ แช่แล้วยกขึ้นเมล็ดพันธุ์เปลือกแข็งแช่ข้ามคืนถ้าเมล็ดพันธุ์ที่เปลือกอ่อนแช่ประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีพอแล้วใช้แล้ว ไม่ต้องรอใครบอกครับ รอต้นไม้ท่านบอกว่ามันจริงไหมที่ผมพูดความนิยมของพืชของกลุ่มของเกษตรกรตอนนี้เริ่ม เยอะมากๆเพราะเขารู้แล้วว่าใช้แล้วลดต้นทุนแล้วเพิ่มผลผลิตจริงๆไม่มีสารพิษตกค้าง ทำให้ท่าน มีอายุที่ยืนยาวดีขึ้นไม่ต้องกลัวลูกหลานแถวบ้านจะ มีปัญหาสุขภาพจากการใช้เคมี ลดการใช้เคมีลงครับ ทุกวันนี้ เราสามารถกลับมาเป็น เกษตรที่ดีได้ ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเคมีทุกชนิดใช้คู่นี้ ลดอัตราการใช้เคมีลง นะครับท่านที่ทำ พืชผักผลไม้ยังมีโอกาสที่จะส่งออกได้อีกเพราะถ้าท่านมีเคมีท่านก็ ส่งออกไม่ได้แล้วฉีดพ่นไปแล้ววันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้อยากเก็บขายเก็บได้เลยอยากเก็บไปพิสูจน์เก็บได้เลย ว่ามันมีเคมีมีสารพิษตกค้างไหมนะครับความชัดเจนของเราเพราะฉะนั้นฝากไว้ครับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ครับเวิลด์แพลนท์สูตรอีออนกับเวิลด์แพลนท์ไคโตซาน ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ
คุกคาม ดินดีสวยงามใช้เวิลด์แพลนรวยทันใจ เร่งรากเร่งใบให้ลำต้น เร่งดอกออกผลเพิ่มกำไร เสริมภูมิต้านทานป้องกันโรคภัย